กรมชลเดินหน้าลุยโครงการอ่างเก็บน้ำคลองแยและโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำอำเภอหลังสวน แก้อุทกภัยจังหวัดชุมพร กรมชลประทานเร่งแก้ปัญหาอุทกภัยจังหวัดชุมพร เดินหน้าศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการอ่างเก็บน้ำคลองแย ตำบลพะโต๊ะ อำเภอพะโต๊ะ และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำอำเภอหลังสวน ผลการศึกษาชี้สามารถช่วยพื้นที่ให้เกิดการพัฒนาในอนาคต ด้านนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่า โครงการอ่างเก็บน้ำคลองแย พื้นที่ลุ่มน้ำคลองหลังสวนตอนบน สืบเนื่องมาจากปัญหาอุทกภัยของจังหวัดชุมพรที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม บางครั้งก็เกิดน้ำล้นตลิ่งในเดือนมีนาคม สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของชาวจังหวัดชุมพรเป็นอย่างมาก
ก็วันนี้ที่ได้มาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ ท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับท่านดร.ทองเปลวกองจันทร์เนี่ย ก็ได้มอบหมายให้ ในส่วนของสำนักแผนโครงการ และก็ทางที่ปรึกษานี้มาวางโครงการ จริงๆ <coughs> โครงการของจังหวัดชุมพรเนี่ยต้องเอ่ยถึงพระมหากรุณาธิคุณของ รัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ให้กำเนิดคลองหัววังพนังตักแก้ปัญหาอุทกภัยของจังหวัดชุมพร จนวันนี้นี่นะฮะก็ถือว่าชุมพร น่าจะปลอดภัยจากน้ำท่วม เกือบจะ 100% นะครับในเขตของตัวพื้นที่จังหวัดชุมพร เพราะฉะนั้นโครงการที่วันนี้ที่มาศึกษาเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้แนวทางของพระองค์ท่านนะครับ ถ้าเราเทียบก็คือสืบสานรักษาต่อยอดของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 10 เลยนะครับ เพื่อมาแก้ปัญหาของ ในเขตพื้นที่อำเภอหลังสวน คือหลังสวนเนี่ยเป็นเมือง ด้านการเกษตรที่ขึ้นชื่อไม่ว่าทุเรียน เงาะมังคุดนะครับตรงนี้ก็จะ เป็นที่เลื่องลือ แต่ก็มีปัญหานะครับว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ของหลังสวนเนี่ย ประสบอุทกภัย เวลาน้ำมาเนี่ยก็น้ำท่วมค่อนข้างจะรุนแรงมาก หลายปีนะครับ ปี 59 ปี 60 ที่จะประสบปัญหาที่ค่อนข้างภาพเห็นชัดแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมรับราชการอยู่ที่นี่ ก็เกือบจะทุกปี แต่ว่าไม่ถึงกับรุนแรงนะครับแต่ที่รุนแรงก็คือว่า มีความสูงของ ปริมาณน้ำเนี่ยเป็นเมตร 2 เมตรนะครับพี่น้องประชาชนในหลังสวนเนี่ยต้องขนย้ายสิ่งของมาก คราวนี้ต้นน้ำมาจากทางด้านไหนนะครับเราก็จะเห็นว่า เราก็ได้มีการศึกษานะครับว่าต้นน้ำเนี่ย มันเชื่อมต่อกันระหว่าง หลังสวนพะโต๊ะแล้วก็ระนอง ถ้าพูดถึงระนองนี่ เรามีปริมาณน้ำฝนนี่อยู่ที่ประมาณ 4,000 เกือบ 5,000 ในสมัยก่อนนี่ 6,000 มิลลิเมตรเลยนะฮะต่อปี พะโต๊ะนี่มันชนแดนกับ จังหวัดระนองนะครับฝนก็ดี ในสมัยที่ผมอยู่เนี่ยก็ไปพัฒนาแหล่งน้ำนะครับเพื่อชะลอน้ำไม่ให้เข้าตัวเมืองหลังสวนแล้วก็เพื่อการเกษตรเนี่ยเราก็ทำเป็นฝายเล็กๆสมัยก่อนจะมีฝายคลองแยฝายคลองเนก เป็นอาคารอัดน้ำบ้าง แต่วันนี้นะครับที่เรามาพิจารณานี่นะครับ ก็ได้ข้อมูลมาว่า ถ้าเราจะ ชะลอน้ำส่วนหนึ่ง เพื่อเก็บกักน้ำในอ่างข้างบนได้เนี่ยจะต้องมีอ่างเก็บน้ำ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองแยอ่างเก็บน้ำคลองเนกอ่างเก็บน้ำ คลองอาล่างอ่างเก็บน้ำคลองปังหวานนะครับ ถ้าสามารถดำเนินการได้ครอบคลุมทั้งหมดนี้นะครับปริมาณน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับหลักเป็นร้อยล้าน จริงๆอ่างเก็บน้ำ คลองแยนี่นะครับ วันนี้ดูคลองแยนะฮะคลองแยเนี่ย ถ้าดูเป็นน้ำที่ไหลเข้านี่ตั้ง100 กว่าล้านนะครับผมอยากจะพูดตัวเลขเต็มๆไว้เลยนะครับคือเป็นน้ำที่ไหลเข้ามาเนี่ยได้ตั้ง100 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร แต่พี่น้องประชาชนณตอนนี้เนี่ย ให้เราทำโครงการประมาณ27 ล้าน24 ล้านลูกบาศก์เมตร <coughs> โดยส่วนตัวนี้ก็ยังอยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนวันหน้านะครับ ถ้าทำได้เต็มพื้นที่นี่ก็จะเป็นประโยชน์มากเก็บน้ำได้เยอะๆในส่วนข้างบนเนี่ย จะมีตั้งแต่ จริงๆมันเป็นกาแฟนะข้างบนที่ของพะโต๊ะเนี่ยจะปลูกได้ดีนะครับ แต่วันนี้ก็มีมาพัฒนาก็คงจะเป็นทุเรียนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับเพราะเป็นทุเรียนค่อนข้างเยอะขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ช่วยได้ 15,500 ไร่ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบท่อส่งน้ำมากระจายเข้าสู่พื้นที่ทั้งหมดเลย อ่างเก็บน้ำคลองแยก็จะช่วยตรงนี้ได้ความจุก็ประมาณ24 ล้านเศษนะครับ คราวนี้ เนื่องจากว่าน้ำเยอะ ทั้งฤดูฝนฤดูแล้งเนี่ยคณะคจก.สิ่งแวดล้อมชอบถามนะครับว่า เวลาเราเคลมพื้นที่การเกษตรเนี่ย จะได้เท่าไหร่แน่นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่พิเศษนะครับเนื่องจากว่าฝนดีฝน8แดด4นะครับ ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นพื้นที่การเกษตรเนี่ยทั้งฤดูฝนกับฤดูแล้งได้เท่ากัน นะครับ 15,500 ไร่ที่ดูแล้วกันถ้าเป็นสวนทุเรียนทั้งหมด ทุเรียนหลังสวนนี่ก็ตีไร่ละล้านสมัยก่อนนะครับผมว่าตอนนี้น่าจะขึ้นราคานะ ครับ ก็คูณเข้าไปได้เลยผลผลิตที่จะได้นะครับประเมินแล้วก็สูงมากเพราะฉะนั้น ถ้าสามารถเป็นไปได้เราก็จะดำเนินการเรื่องของการสำรวจออกแบบ ต่อเนื่องกับการศึกษาปี 63-64 นะครับแล้วก็ขอใช้พื้นที่จากในเขตพื้นที่ที่กรมอุทยานต่างๆนะฮะ ก็จะดำเนินการก่อสร้างได้ก็น่าจะเป็นปี 65-66 ประมาณนั้นครับ อันนี้ก็ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนได้ขึ้นไปดูแล้ว แล้วก็ได้ประชุมกับทาง กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรต่างๆนะครับก็คงจะขอบคุณทางพี่น้องประชาชนด้วย นี่ก็คืออ่างคลองแยของอำเภอพะโต๊ะนะครับที่จะช่วยพื้นที่การเกษตร นะครับแล้วก็ด้านการส่งน้ำอุปโภคบริโภคได้ด้วยนะครับอาจจะบรรเทาอุทกภัยได้ส่วนหนึ่งครับที่ผมนำเรียนนะครับว่าปัญหาที่ยังเกิดขึ้นในเขตของเทศบาลของหลังสวนเนี่ยของอำเภอหลังสวนก็คือน้ำยังท่วมอยู่ยังเกิดอุทกภัยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะสามารถทำทางเบี่ยงน้ำได้ใช้หลักการเดียวกับคลองหัววังพนังตักนะครับ เพราะในเขตของตัวแม่น้ำหลังสวนเองเนี่ยก็ต้อง ยอมรับนะครับว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ย ค่อนข้างอยู่หนาแน่นมากแล้วนะครับการจะไปขุดขยายต่างๆเนี่ยก็คงจะ ไม่สามารถดำเนินการได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ถึงอย่างไรเนี่ย ในแต่ละปีกรมชลประทานหรือกรมเจ้าท่านี่เราก็จะมีการขุด ลอกตะกอนทรายอะไรต่างๆนะครับทำมันอยู่ต่อเนื่องเพื่อช่วยบรรเทานะครับ เราก็เลยมีการวางโครงการนะครับโดยการประชุมกับทาง ท่านผู้การจังหวัด ของชุมพรนะครับท่านพี่น้องประชาชนท่านนายอำเภอหลังสวนอะไรต่างๆเนี่ย เราวางไว้ตั้งแต่สมัยที่ผมยังอยู่ก็เลยเคยมาเดินดูกันเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเราเบี่ยงมาทางนี้ประมาณเกือบ18 กิโลเมตรนะครับแล้วเราทำคลองเหมือนคลองวังพนังตักเลยนะครับเราจะตัดน้ำได้ประมาณ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับช่วยการระบายน้ำมา จะมีอาคารเหมือนกับคลองหัววังพนังตักอาคารหัวแล้วก็อาคารท้ายนะครับตรงที่เราอยู่นี้นะครับก็คือจะเห็นพี่น้อง ด้านการประมงนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราก็จะพิจารณาเรื่อง ประตูปิดเปิดไม่ว่าจะเป็น ให้เรือ เข้ามาหลบ กระแสมรสุมได้นะครับ แล้วน้ำเค็มนะครับที่จะลุกเข้าไปนะครับก็อาจจะ ชะลอได้อีกนะครับ แล้วก็จะมีประตู อยู่ระหว่าง ทางด้วยตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการกักเก็บน้ำเพราะว่าข้างๆทางของตัวคลองที่เราจะขุดขึ้นมานี้นะครับ พื้นที่เดิมเขาก็เป็นพื้นที่การเกษตรอยู่แล้วนะครับเป็นสวนผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นมังคุดนะครับหรือเป็นเงาะ หรือที่ผ่านมาก็จะมีปาล์มอาจจะมีสวนยางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะใช้ประโยชน์ได้ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือว่า ด้านการอุปโภคบริโภค <coughs> ต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวหลังสวนเองเนี่ยคนอยู่เยอะมากเป็นพื้นที่การเกษตร แล้วก็คนก็อาจจะมาท่องเที่ยวด้วย แต่ยังไม่มีแหล่งน้ำประปาต้องอาศัยน้ำธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีสถานีสูบอยู่ผมได้โทรประสานกับเพื่อนผมที่อยู่หลังสวนเมื่อตะกี้นะครับว่า <coughs> วันหน้าถ้าเราทำประตูน้ำ เพื่อที่จะอัดน้ำเข้ามาตรงนี้ได้นะฮะจำเป็นจะต้องมีประตูน้ำนะครับเพื่อ รับน้ำจากด้านเหนือเข้ามาและระบายเข้าสู่ด้านนี้ อาจจะมีสถานี ด้านการประปาอยู่ตรงจุดนี้ขยับสถานี เพื่อช่วย เอาน้ำดิบมาผลิตการประปาช่วยพี่น้องหลังสวนได้อีกนะครับตรงนี้ที่เราจะดำเนินการ การศึกษาตรงนี้นะครับ คือข้อดีเนี่ยเราทำในเขตของ พี่น้องประชาชนนะครับอาจจะมีผลกระทบ แต่ข้อดีก็คือว่าเราไม่ทำในเขตของป่าอนุรักษ์หรือป่าไม้นะครับการขอใช้พื้นที่ก็ตรงจุดนี้ก็จะไม่มี เหลือแต่ เราจะออกแบบยังไงขอใช้พื้นที่ประมาณ150 เมตร นะครับเพื่อระบายน้ำประมาณ1,000 กว่านี่นะฮะ ถ้าแบบเสร็จภายในปี63 64นะครับ แล้วก็ทางผู้ในการก่อสร้างเมื่อกี้ก็เดินทางมาด้วยกันแล้วก็เราก็คุยแผนแล้วนะครับว่า คิดว่าโครงการเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับก็สามารถขับเคลื่อนได้ปี 65 หรือ 66 ที่จะดำเนินการให้ครับ ก็จะมีการดาดคอนกรีตด้วยนะฮะเพื่อให้บางพื้นที่เพื่อลดผลกระทบนะครับเราก็จะเห็นสภาพนะครับ ว่าจะได้ไม่ต้องกินเขตแล้วก็ จะได้เป็นสถานที่ การท่องเที่ยวปั่นจักรยานวิ่งได้ด้วยทางสัญจรถ้าเปรียบเทียบไปเลยไปดูคลองวังพนังตักของ ในหลวงร.9แบบเดียวกันเลยนะครับข้างล่างนี่จะเป็นเส้นทางปั่นจักรยานเส้นทางวิ่งเลยนะครับแล้วก็มีข้างบนมีทางรถไฟผ่านต่างๆนะครับ ที่นี่ก็น่าจะคล้ายๆกันครับ